สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว้าวสวัสดีครับ
mini heart ยังไง
mini heart
หวานหวาน
คากิจำลุงออฟได้ไหมลูก
คากิ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
อุ้ยหล่อมาก
mini heart
mini heart หน่อย
mini heart
งงแล้วงงแล้ว
มองไม่มองไม่
อ่ะเดินหน้ามาลูก
เดินน้ำไปหมดเดินหน้าเลย
ครับกำลังใจเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับฝากประชาชนนะครับ ฟู้ดทรัคลักหมูเด้งนะครับ28 สิงหาคมนะครับคากิหาค่าเทอมอยู่ครับ
รอพ่อเลย
รอพ่ออยู่ถ้าพ่อสำเร็จก็ บอกกับลูกไว้ว่าพ่อจะเป็นคนดีและเป็นคนที่น่ารักเพราะว่า
เขารักน้องเขามากเลยช่วงนี้เราเรื่องของ
รู้เริ่มพูดไปแล้วใช่ไหมครับจะเรียก ป้าแล้วก็มานี้
เรียก
แล้วเขาอวยพรพ่อบ้างไหม
อวยพรไหม
นี่เมื่อกี้ให้ดูข้างบนอ่ะเขาเรียกของป้าป้า
เออ
หลายคนบอกว่าเออ แต่ว่าป๊า เมื่อกี้งอแงไม่เอาเลยเลยอ่ะเจอหน้าป๊าแล้วดีใจมาก จะเอาอะไรคะ
เอาไหมเอาไหม
ไม่
สวัสดีสวัสดีพระเจ้าพระเจ้า พระเจ้า
ลูก
อนาคตก็ได้หมดครับอยู่ที่แม่แล้วก็อยู่ที่ผมได้หมดเลยครับ
แป๊บนึงลูก ไปคน
คนเยอะ
พักก่อนเราพักก่อนน้องป่วย น้องป่วยอยู่ คนเยอะคนเยอะ
อ่ะขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อยค่ะ อ่ะเริ่มเลยนะอ่ะตับอ่ะตับตับตับ อ่ะมันมี moment นะ moment moment นะ
แล้วสวีทแล้ว
ทำไมถามเลยจริงๆก่อนหน้านี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เอาตอนนี้
ทะเลาะกันครับเกือบมีปัญหาครอบครัวครับ
โอ้
เกือบมีปัญหาครอบครัวเพราะว่าแบ่งเวลาไม่ถูกครับก็คือ ผมจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับลูกเท่าไหร่แล้วก็ผมก็เห็นใจภรรยาในช่วง ที่เขาคลอดแล้วภรรยาก็จะมีความ ช่วงแรกๆผมเข้าใจแม่ทุกคนเป็น แล้วผมก็เลยวางแผนกับภรรยาผมใหม่ว่า เมื่อไหร่ก็ตามถ้าผมน่ะสำเร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็จะพาภรรยากับลูกไปเที่ยว เพราะว่าไม่มีโอกาสอยู่เป็นพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็ภรรยาก็ น่าเห็นใจครับเพราะว่าคนเป็นแม่เขาก็จะดูแต่ลูกอยู่บ้านคนเดียวรอสามีกลับดึกดื่นอะไรเงี้ยเราก็ ขอบคุณเขาที่เขาให้โอกาสเราว่าแบบ มาแบบ ตัดสินใจว่าตอนนี้เราทำงานเรากำลังตั้งตัวเพื่อครอบครัว แล้วเราก็ไม่ได้มีแบบ ข่าวไม่ดีมือที่สามหรือไปเที่ยวผู้หญิงอะไรเงี้ยไม่มีแล้วเพราะว่าอยากจะเป็นแบบอย่างที่กลัวว่าถ้าวันหนึ่งโดนมาเนี้ยทัวร์ลงน่ากลัวมาก
อ่ะที่จริงๆไปหมดตรงไหนจุดไหนที่มันทำให้รู้สึกว่า
เอามา
มันไม่ไหวแล้วกับการที่รู้สึกว่าไม่มีเวลาให้ครอบครัวสำหรับแจ็ค
โอ้ ตื่นเช้ามาไม่เคยได้เห็นหน้าเขาเลยค่ะแล้วก็กลับมาบ้านหนูก็นอนกับลูกอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่เห็นหน้าเขาเลยแทบจะไม่ได้คุยกันคือเหมือนคุยแต่ในแชทอะก็ไม่ได้เจอหน้าไม่ได้เนาะทำแต่งานแบบทุกวันจริงๆค่ะไปเช้ากลับดึกไปเช้ากลับดึกบางทีกลับมาตี 2 ตี 3ก็ไม่ได้เจอ
อืม
ลูกก็แบบว่าแล้วเดี๋ยวนี้ลูกติดพี่แจ็คมากเรียกป๊าป๊าทั้งวันเลยเพราะพี่แม่เป็นคนเลี้ยงอย่างเงี้ยป๊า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 ติดลูก
อ่า อ่า อ่ะ และอะไรที่มันทำให้ใบหม่อนรู้สึกแบบว่าเป็นแบบไม่ไหวแล้วแบบต้องคุยกันหรือว่าจะต้องแบบ
ก็เหมือน เราก็ไม่ได้เจอกันเลยเนาะเราก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยอ่ะคือมันเหมือนอยู่บ้านเดียวกันแต่ เหมือนไม่รู้จักกันเลยอ่ะ
คนละทางเลย
ใช่คนละเวลากันเลยทำงานบางทีก็คือหนูอ่ะทำงานอยู่ที่บ้านแบบรับงานรีวิวอะไรอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เนี้ยคือเขาออกไปทำงานที่บ้านนอกบ้านทุกวัน ก็เลยมีความรู้สึกว่า เรารู้สึกโดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็มี feel แบบน้อยใจแล้วก็ตอนนั้นก็คือ มันติดอ่ะมันอารมณ์คุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ่ะเข้าใจมันเก็บอ่ะ ที่ดูแบบมันมีผล
ก็เกี่ยวด้วยค่ะนิดนึงแล้วก็เหมือนตัวเองเป็นคนคิดมากด้วยอะไรเงี้ยก็รู้ว่าเหมือนแบบเฮ้ยเขาไม่รักเราแล้วหรือเปล่าทำไมแบบไม่อยู่ใกล้เราเลยไม่สนใจเราเลยไม่สนใจเรากับลูกเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยอะไรด้วยที่อยู่แบบ มันก็เลยพาบอกเขาว่าเฮ้ยเราแยกกันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกเขาว่าเราแยกกันไหม หนังใกล้จะออกแล้วด้วย
ใช่
เอาเข้าใจไม่สลายอยู่เมียมาบอกว่าขอแยกกัน แล้วร้องไห้
แจ็คจำวันที่เขาพูดได้ไหมว่าเราแยกกันไหมเรารู้สึกยังไงตอนนั้น
ตกใจมากครับแล้วก็ ช็อกวันที่เขาบอกคือวันแม่12 สิงหาคมพอดี
โอ้โหจำได้แม่นด้วย
ใช่ ไม่
เออ
คือมันรู้สึกตอนนั้นมันก็รู้สึกแบบ
มันล้นแล้ว
ทั้งใช่มันเก็บมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เรื่องนิสัยตัวเราสองคนด้วยเนาะ
ก็เลย
ก็เลยใช่ ใช่หนูก็เลยบอกว่าเราแยกทางกันไหมเราแยกกันอยู่อะไรเงี้ยแต่เข้าใจอยู่ว่าเขาทำงานแต่ว่าบางทีอ่ะมันมีบางเรื่องที่เราแบบอาจจะแบบคุยกันหลายรอบแล้วปรับจูนกันหลายรอบแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ว่าบางคนอาจจะเข้าใจว่าก็พี่แจ๊คออกไปทำงานหาเงินให้เรากับลูกไงทำไมแบบงี่เง่าทำไมมันไม่ใช่บางทีมันเรื่องเราสองคนเล็กๆน้อยๆอ่ะหนูก็คิดเยอะแล้วความผู้หญิงอ่ะ
ครับ แล้วพอฟังวันนั้นแล้วแจ็คเคลียร์วันนั้นไหมหรือว่าปล่อยเวลาก่อนหรือว่า
วันที่ 12ที่บอก
ผมมันจะนิ่งก่อนเพราะว่าผมต้องทำงาน แล้วผมก็จะพยายามปรับ ค่อยๆปรับแล้วก็อาจจะตกใจกับประโยคที่เขาบอก เพราะว่าเราก็ ไม่โทษเขาทั้งหมดโทษตัวเองด้วยว่า เราต้องแบ่งเวลาเพราะว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก เราก็เลยค่อยๆคุยกับเขาอะครับให้เขาใจเย็นแล้วก็มาพยายามคุยกันแล้วก็ปรับความเข้าใจเพราะว่าสิ่งเดียวที่ผม รู้สึกได้คือผมว่าใบหม่อนเป็นคนรักลูกมาก และผมก็รักลูกมากเหมือนกันผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราลองมาปรับกันใหม่เช่นแบบ ให้คากิเนี่ยเขามองว่าเรายังเป็นพ่อกับแม่ที่ดีได้
อืม
แล้วเราก็ ค่อยๆตั้งสติแล้วเราก็ค่อยๆคุยกันให้มากขึ้น เขาก็น่ารักนะครับใบหม่อนก็เห็น
ขออนุญาตแจ้งนะครับตอนนี้นะครับภาพยนตร์นะครับกำลังจะเล่นแล้วนะครับรบกวนแขกทุกท่านนะครับ
เรา อ่ะถ้าเราพูดว่าเราพูด
ตอนนี้ก็
เข้าชมภาพยนตร์ตามโรงได้เลยนะครับ
ดีกันแล้วครับ
อ่ะเราบอกสิ่งที่ไม่เคยบอกมันรักเขาขนาดไหนผู้หญิงคนนี้ครับ
บอก
จริงๆเออมันเคลียร์กันตรงไหน
เออ
แจ้งทุกท่านนะครับรบกวนทุกท่านนะครับ
ก่อน มัน ต้องกลับมานั่งคุยกันยังไงบ้างกับตรงนั้นวันนั้น
สามารถเดินทางไปที่โรงหนังภาพยนตร์ได้เลยนะครับตอนนี้
อันเนี้ย เขาไปขอคำปรึกษาจากพี่ๆคนอื่นหรือที่มีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยก็
ภาพยนตร์ของเรากำลังจะเล่นแล้วนะครับ
พอแรกอ่ะนิ่งยิ่งนิ่งอ่ะยิ่งทำให้หนูรู้สึกว่า
เขาไม่สนใจ
เออใช่เขายิ่งไม่สนใจเลยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นฉันก็ไม่ยุ่งด้วยละกันนะอะไรอย่างเงี้ยจนเขาก็เหมือนเคลียร์อะไรเคลียร์งานอะไรเสร็จหมดแล้วอ่ะเขาก็เลยมานั่งคุยกันหนูว่าแบบเออพี่ขอโทษนะพี่ขอโอกาสอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า จากวันที่12ได้เคลียร์กันวันไหนครับ
ก็ประมาณเกือบ16
โอ้
อ๋ออ๋อ
แล้วตอนนั้นต่างคนไม่ต่างวาวุ่นเหรอเพราะด้วยความที่
หนูว่าน่าจะเป็นหนูคนเดียว
เออ
ไม่แต่เขา
คนที่นิ่งมาก
เครียดเขาเครียดเขาเครียดนี่เห็นอยู่
เขาเครียด
ผม
เขาเครียด
เครียดแต่ว่า
มาทำงานก็ยังเครียดอยู่
เออเขาเครียด
ไปถ่ายรายการเสร็จก็ ค่อยมาเครียด
เออ
เพราะว่าต้องแยกแยะงาน
เออแต่เขาโดนอำไม่ได้กลับบ้านที่จริงไหมกลับบ้านไหม
ไปจบที่รายการมาดิครับอ่ะ ซักคุณบอลแจ๊คเขาเคลียร์ให้
อ๋อ
ตอนนั้นหนูแบบงงมากเลยเขาให้หนูไปเป็นแขกรับเชิญเฉยๆไงหนูไม่รู้ว่าจะแบบนั่งคุยแล้วหนูไม่รู้ว่าเขารู้เรื่อง
อ่า เอาเซอร์ไพรส์กันกลางรายการอีก่
ใช
เออ
ให้หนูไปเซอร์ไพรส์พี่แจ๊คแต่กลายเป็นว่าหนูโดนเซอร์ไพรส์เอง
อ่า
จริงๆแจ็คพอมันถึงต้องเคลียร์กันมันต้องเคลียร์กันยังไง
แจ็คแจ็คลูกเอามา
ครับ
มันต้องเคลียร์กันยังไงเราเริ่มยังไงกับ
เรา
เออ
ประโยค
ก็จริงๆก็ ขอโทษขอโพยครับแล้วก็เริ่มใหม่แล้วก็ยังไงก็มองเขาเป็นภรรยาเหมือนเดิมเพราะว่า คือทำอะไรก็เห็นใจเด็กดีกว่าเพราะว่าเด็กไม่รู้เรื่อง
อืม
คือสังคมผมว่าทุกวันเนี้ยทำอะไรเห็นใจเด็กดีกว่า
เออ
เพราะเด็กเขายังเด็กอยู่แล้วก็เขาไม่รู้เรื่องอะไร
อืม
การที่เราปรับกันได้ เราไม่ได้เป็นแฟนอย่างเดียวแล้ว เราเป็นครอบครัวแล้วความเป็นแฟนมันจะหายไปแหละ เพราะเราเลือกที่จะมีครอบครัวแล้วเพราะฉะนั้นใบหมอนก็น่ารักใบหมอนก็พร้อมที่จะปรับผมก็พร้อมที่จะปรับ ก็เลย คากิก็ยังโชคดีอยู่ไม่ต้องหาแม่ใหม่
อะไรใน part
แล้วหมอนก็ไม่ต้องหาสามีใหม่
ผมอ่ะ ใน part ของแจ็คแจ็คเยียวยาจิตใจภรรยาเรายังไงบ้างเพราะว่าเขาเก็บไว้หลายอย่างมาก
เขาอดทนครับข้อเดียวเลยครับเขาอดทนแล้วก็
อืม
เขารักคากิมาก เขาอยากให้คากิอบอุ่น แต่เขาก็พยายามจะปรับเราเหมือนกัน นี่แหละหนังก็เป็นพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าที่ผมหายไปหรือผมแบบไม่มีเวลาก็เพราะเรื่องนี้ด้วย
เขาไม่ได้รักแค่คากิเขารักคุณด้วยจ้า
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
จริงๆใบหม่อนมียื่นคำขาดไหมว่าหรือว่ายังไงอยากให้มันเกิดขึ้นอีกไหมอะไรยังไงมั้ย
หมายถึงเรื่อง
หมายถึงว่าพอเคลียร์กันที่มาดีครับเราได้บอกแจ็คไหมว่า
เรื่องแย่อะ
อ๋อไม่ได้บอกก็หลังจากจบรายการก็คุยกับเขาว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะที่จะคุยเรื่องนี้ถ้ามีอีกรอบหนึ่งก็คือก็รู้นะว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
น่าแต่เราเพิ่งไปสิงคโปร์มาด้วยกันนี่ไปเที่ยวมาด้วยกัน
ใช่พาลูกไปครับวันเกิดลูกครับ
ใช่ใช่ค่ะ ทุกอย่างมันดูเลยไวไปหมดเลยเพราะว่ามันเหมือนบางทีอารมณ์มันแบบตอนนั้นแบบมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าในคลิปก็ยังดูรื่นเริงไปคอมเมนต์
ใช่ใช่
คอมเพกอะไรกันไปมารีน่ากันอ่ะ
ในคลิปนี้
เลยนะ
ไม่ไปสิงคโปร์ไปคอมเพนไอ้นั่นอ่ะ
ใช่ใช่พาลูกไปแล้วก็วันเกิดแล้วก็หมอนอยากไปแล้วก็พาทุกคนไปคืออะไรที่เขาอยากมีเวลาก็ให้เขาอะไร
คอมเพกกัน แต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่มีสัญญาณบ่งบอกเลยเหรอ
อย่างเพิ่ง 12 สิงหาเนี่ยครับ
อ่า
วันแม่ครับ
อ่า
แล้วตอนไปสิงคโปร์ไปมาเมื่อไหร่
นานแล้วครับวันเกิดลูก28 กรกฎาคมครับ
อ่าอ่า
อ๋อก็คือตอนนั้นยังไม่เกิดอะไรขึ้นแต่หลังจากกรกฎามาจนสิงหา
ใช่ ใช่
ถึงจะมีปัญหา1 เดือนใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่พี่
อ่า
ตอนนี้มันมีการอยากให้คำสัญญาอะไรกันไหม
ไม่มีครับก็คือเราก็แค่
อย่าสัญญาดีกว่าไม่เอา
ทำไม่ได้นะครับ
ไม่ต้องสัญญาหรอกทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ดีกว่า
สัญญาเขาไม่เชื่อ
ให้
แจ็คกังวลใจไหมว่าเราทำงานเยอะๆกลัวลูกลืมหน้าเราไหมทั้งที่มันเป็นวัยที่ลูกจำ
มันต้องแยกแยะครับผมว่าใบหม่อนเขาต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่ทำงานเราจะเอาอะไรกิน
เออ
ลูกไม่ลืมหรอกเพราะเรียกป๊าป๊าทุกวันเลย
อืม
คือมันไม่มีอะไรหรอกครับแต่แค่ ผมไปพลาดเรื่อง ไม่มีเวลาจริงๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยน้อยใจ
อาจจะละเลยในหน้าที่
อ่า
นิดนึง
สามีอะไรเงี้ย
โอเคแล้วแจ็ครักเขาไหมอ่ะเขามีตอนหน้าสื่อนิดนึง
รักอยู่แล้วพี่รักเมียมากๆ
โอ้
เอาหอมโชว์ไปดิ
โห
แล้วแจ็คกลัวไหมกับเมื่อกี้ที่เมียยื่นคำขาดมาครั้งสุดท้ายแล้วนะ
กลัวพวก หาผัวใหม่ก็หาได้เยอะได้ดีกว่าผมแล้ว
โอเค
แสดงว่าหลังจากนี้พอหนังเข้าฉายทุกอย่างมันก็คือจะกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนที่แบบว่ามีเวลาให้
จบละ
เป็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นอยู่
ตอนนี้เป็นอยู่
นิวแจ็คนิวแจ็ค
ครับฝากด้วยนะครับพี่นะครับ
เราแป๊บนึงนะ insert ก่อน
ถ่ายรูปเหรอ
insert
ไม่มี
แล้วก็เดิน
กล้องนี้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 ก่อนกล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อน
เลย กล้องขวามือ
กล้องนี้กล้องนี้อ่ะ
อาจจะมองซ้ายมือก่อนซ้ายมือ
แจ็คไปหมอนอ่ะหอมแก้มหน่อยเมื่อกี้